ที่สวนบ้านน้ำซับตำบลบุเปยอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานี สวนนี้ปลูกยางพาราตั้งแต่ปี 30 ครับ เป็นสวนแรกๆ สวนต้นแบบ ป่ายางพาราที่เห็นนี่เป็นรุ่นที่ 3 แล้วครับ รุ่นแรก โค่นไปแล้ว ตัด ยางไปแล้ว 3 ปี กำลังใส่ปุ๋ยครับ 15 ตุลาปี 64ที่นี่ ใช้สารปรับปรุงดินตราสิงโตครับ กระสอบละ550 บาท 1 สอบต่อ 1 ไร่ครับ ราคา550 บาท ปุ๋ยดีไม่จำเป็นต้องแพงครับ นี่คือมือกรีดยางครับน้องแท้งสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาใส่ปุ๋ยน้ำยางที่นี่เป็นไงครับ
ออกดีครับ
ออกดี
ครับน้ำหนักโอเคเลยครับ
จะกรีดถึงเดือนไหนครับนี่
น่าจะ เกือบถึงเมษาครับ
เกือบถึงเมษา
ครับผม
ปานนั้น
ครับผม
แสดงว่ามันหยดมันย้อยมันยืมตลอด
ครับออกดีครับ
น้ำไหลตลอด เขาว่าที่นี่
ยางสมบูรณ์ครับ
โอ้เขาว่าที่นี่ มีไส้เดือนจริงหรือเปล่าครับ
จริงครับ
พาไปดูด้วยครับ พรุนทุกตารางนิ้วครับ ดูสดโอ้ยรากยางครับ เห็นไหมครับ ขี้ไส้เดือน รากยางพรุน มีเห็ดก็เกิด อ้าวดูสดๆครับ นี่ครับไส้เดือนตัวเป็นๆครับ ตัวใหญ่ครับ ไส้เดือนตัวเป็นๆ พรุนทุกตารางนิ้ว ใช้เถอะครับสารปรับปรุงดินผสมกากชูรสตราสิงโตใช้แล้วได้เก็บเห็ดโคนใช้แล้วไส้เดือนพรุนทุกตารางนิ้ว น้ำยางเข้มข้น ขายมาแล้ว15 ปี กระสอบละ550 บาทครับ